อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุโธวิชาจรานสัมปันโนสุขตโลกวิโตอนุตโลกุริสัตมมาสาลิสศาสัเทวมนุสานังพุทโตภควาติสวขคโตภควตาธรรมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสโกโอปนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะขวโตสาวกสรังโคอุชุปฏิปันโนภะขวโตสาวกสรังโคยายปฏิปันโนภะข่าวโตสาวกสรังโคสามีติปฏิปันโนภะขวโตสาวกสรังโค ยะทิ่ตังจัตาริปุริสายุขานิอาจัปปุริขาปุขาลาเอสาปะคะวัตโตสาวะกะสังโคอ,อหูเนโย ο, ปาหูเนโย ο, ทักขิเนโย ο, อันชลิกาลาเโย ο. อานุตตะลังปุญยะเกตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโภตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถีกินจิเทโวเยสังโกปัดชังทัศมิงกินเนวาทัศ ตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนานเยมณีจินดาปียังจะท่านางสัมเพชนาพระหูชนาปียังมะมะสักกัตตะวาพุทธัตะนางโอสถังอุตมังวะลังหิตังเทวมนุษยานางพุทธเตเชนโสทินา นัสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปะสะัสเมตุเตสกตาวาธรรมรลัตตานังโอสถังอุตมังวะลังปะลิลาหูปสัสสะมังธรรมตเตเชนโตทินานัสันตุปัตถวาสัพเพภยาวูปะสะัสเมตุเตสกตาวาสังฆรัตตานังโอสถังอุตมังวะลัง อาหุเนยังปาหุเนยยางสังคเตเชนโสทีน่านาสันตุปัตถวาสาเปโลคาวุปตะ,ะเมตุเตอิติปิโสภควาอระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลอะ วิถูอนุตตโลปุริสัตรมสาลติสัตสาเทวมนุษสานางพุทโภควาติสวากาโตภควตาธรรมโมสันติสิโกอากาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตภพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตซาวกสรังโฆ ปุจจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิ่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอาจาปุริขปุคละเอตาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนเนยปาหุนเนยทักขินเนยอันชาลีกาลนิโยอนุตตลังปุญญาเกตังโลกัสติจินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาราชา ตวางมังโปสัตตุโนทีปางกาเลเทโวสุปโปสุธิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัตะมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลิปุตโตภาวันตุเมสิทธิลาพังชนะนะเยมณีจินดาปิยังจ่าท่านังสัพเพชนะพระหูชนะปิยังมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอตถังอุตมังวัลังอิตังเทวมนุษย์สานางพุทธเตเชนโสทินานาันตุปัตวาสัพเพทุขาวูปัสเมตุเตสกตวาธรรมรัตตะนางโอตถังอุตมังวัลังปะลิลาหูปัสมานางธรรมเตเชนโสทินา นาสันตุปัฏวาสาสัพเพปยาวูปัสะเมตุเตสกตวาสังฆละตานังโอตถังอุตมงวะลังอหุเนยังปาหุเนยัาง,งสังฆเตเชนโสทินานาสันตุปัทาวาสัพเพโลคาวูปัสะเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจารณะสัมปันโนสุขตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสัตธรรมะรติสัตสัเทวมนุสสานังพุทโตภคะวาติสวาคโตภคะวตาธมโมสันติติโกอกาลิโกเอหิปัสิโก โอปัญยิกปัจจังเวทิตาผู้วิญญูหีติสุปฏิปันโนภะขวัโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะขวัโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะขวัโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะขวัโตสาวกสังโฆ ญาติตางกัตตาลิปุริสายุคานิอาสปุริคปุคาลาเอสาปะควาโตสาวกสังโคอาหุนเยโยปะหุนเยโยทาคิเนโยอันชลีกาลนิโออนุตตะลังปุญญาเขตังโลกัสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนางอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมังโปสัตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินจิเทโเยสังโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังการตังสาลิปุโตพรวันตุเมสิทธิลาพัง ชน,นะนาเยมณีจินดาปิยังจะท่านังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะสก,กัตวาพุทธรัตนังโอสถัางอุตมังวะลังหิตังเทว,วมนุษยานังพุทธเตเชนโสทินานัสสันตกป,ปัตถาวาสัพเพทุกขาวุปาสเมตุเต สกตวาธรรมรัตนังโอตถังอุตมังวะลังปะลิลาหูปะสมะนังธรรมะเตเชนะโสธินานาสันตุปตวะสัเพพยาวุปตะเมตุเตสกัตวาสังฆรัตนังโอตถังอุตมังวะลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะ สทินานัสันตุปัตวาสัพเพโรคาวูปัส,มสเมตุเตชายาสนากตาพุทธ,ธาเชตวามาลังสวะหานังจตุสัจจาสพังละสังเยป,ปิวิงสุณลาสภา ตันหังกาลาทะโยพุทธ,ธาอัธวีสตินายกาสเพปิปฏิปติตาไมหังมัธะเกเตมุนิสรลาสีเสปปติติโตไมหังพุตโตธรมโมทวิโรจเนสังโฆป,ปฏิติโตไม,ห,ม,ตตมหังอุเรสสพพะคุนากะโร หาทายเยเมยอนุลุโตสาลิปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิธิภาคตมิงโมคลาโนจะวามะเกทักขิเนสะวะนเนัมหังอาสุงอาน,าน,านันทลาหุโลก,กัสโปจะมาจะมะหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสะโตปิธิ ภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคาโวกุมารากัสโปเทโลไมเหสีจิตตะวาทโกโสมัยหังวทชเนนิจจังปฏิสานสิกุนากะโล ปุญโยอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวัสีสีวลีเถลาปัจจะอิเมชาตานลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถลาชิตวันโตชิโนรละสาชาลันตาสีละเตชนาะ สีละเตเชนะอังค์มังเคสุดสันทิตาละต่นังปุระโตอาสีทักิเนเมตาสุตตกังทัชคังปัจฉโตอาสีวาเมอังคุลิมาละกัางขันธโมลปริตันจะอาธานาธิยาสุตตกัง อากาเสชาทะนางอาศีเสสาปาการัสสันทิตาชินานาวะรัสังยุตตาสัตตปาการัสรังกาตาวาะตะปิตาทัสัญชาตาพาหิรัสยันตุปัททวาอาเสสาวินยังยันตุอนันต ตาชินาเตชะสาวสโตเมสกิเตเจนะสาสะทาสัมพุทธปัญชะเลชินะปัญชะละมันยันหิวิระลันตังไมหิตะเลัทาปาเลนตุมังสเพเต,เตมหาปุริสาสะพาอิจิอิ เจวะมมันโตสุขุโตสุระโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะสิตาลิสังโฆสังคานุภาเวนะชิตันตลาโยสัตธรรมานุภาวะปาริโตจลามิชินะปัจชะเลติ